สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูน Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะอ๋อ ยอดปังรัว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 สำหรับเสื้อผ้าวินเทจของจูน Channel นะคะ แล้วก็เพื่อนสาวนะคะท็อปน้ำนิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เฮากำลังเสีย เฮากำลังสิไปส่งของลูกค้านะคะ พี่น้อง ส่งของลูกค้าอยู่ด้านหลังเต็มเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มันมาเพื่อนทางอ่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามา เอฟ เขามาอุดหนุนนะคะ พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนซื้อนำเฮาหลายปานนี้เพิ่งไล่มือแรกมาว่านี่
แมน
<coughs> แต่จะมีคอลเลกชันใหม่ๆมาเยอะแยะนะคะ คอลเลกชันใหม่ๆก็สิเป็นอาจจะเป็นเสือกสีมะดามจูนใส่แบบของสีกระไดนะคะ พี่น้อง
เป็นชุดเซ็ต
เออ สุดเซตน้ำนะคะเป็น
ชุดนอน
สุดนอนของซาตินบอก
ซาตินค่ะ
แมนนะคะ โอ้ย หมู่บ้านนี่
ใส่กัน
ทีมงานเราเอา costume เฮาเอา ทั้งรถซาเล้ง รถซา รถซาเล้งไม่หูดเสา โอ้ย พี่น้อง เหตุนะคะ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ นะคะ ตอนนี้เราจะไปส่งอ่ะ ในสิ่งที่เขาต้องไปส่งก็คือว่าเขาสิไปส่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่งทางไปรษณีย์นะคะพี่น้อง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่งทางไปรษณีย์ส่วนที่สองอาจจะเป็นเพื่อน
ที่อยู่ใกล้
ๆที่อยู่ใกล้ๆในละแวกบ้านมาดามจูนเองบ้านของท็อปเองนะคะ พี่น้องมูที่เขา เอฟ เอฟ เขาจะบอกเขา เอฟ ตัวเดียวเลยเด้ ไม่เอฟ
ๆแมน
ตัวเดียวนะคะพี่น้อง ไม่ เอฟ ตัวเดียวแต่ เอฟ สองตัวขึ้น นะคะ
หมูแรงบอกเลยว่าราคาเก่า
หมูแรงบอกว่าราคาเก่านะคะสองทุ่มนะคะ แบบเลิศ
หายไปเลยราคาเก่าเลยหมูแรง
แมนให้ไปเลยราคาเก่า
ร้อยเดียวเหมือนเดิมอืม่
ร้อยเดียว แต คอตูมบอกว่าสิเปลี่ยนการแต่งตัวไหม
เออ
สิเปลี่ยนการแต่งตัวล่อชมล่ออย่างนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้อง ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ พี่น้องเสื้อผ้าตัวใดที่มันขายได้
โมได้หลายดอกเลยสิบบาท
ได้สิบบาทเก้าบาทพี่น้องเบิง
อืม
เพีย อุ้ย ของใครนี่
ของเบียร์
ของเบียร์ของของเพื่อนสาวนะคะโอ้ยพี่น้อง เสื้อผ้า นะคะทำถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่เฮากับบ่มีกินคือกันนะคะพี่น้องซอยเหลือกันไปซอยท็อปไปนะคะบางมือท็อปกับไปซอยเมลีนะคะ บางมือจูนกับซอยท็อปไปยังสิราคาพี่น้อง
ซอยๆกันทำมูกัน
ซอยซอยกันมูกันยังสิราคา อันหมูว่านี่ไล่แล้วแล้วเอาสิว่าของความมัน ความนี่ให้ฟังเป็กขาวหน่อยเดี๋ยวข้าวหนึ่ง จังใดเฮ้ยเต้น เต้นแล้วแล้ว
อุ๊ย
เป็กเป็กอีก
จะไปหอดเฮือนฉันสลบเลย
สโลบะ
ง่วยบอกว่าแบบ
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวเราจะเอาสินค้าไปส่งให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะสั่งคนละห้าหกตัวนะคะพี่น้องปังไม่ไหวแล้วปังไม่ไหวแล้วเสื้อผ้าวินเทจนะคะ มื้อแรกเจอกันสองทุ่มนะพี่น้องเนาะเจอกันสองทุ่ม เสื้อล้านนี้เอาไปแล้วไม่ผิดหวังแห้งซื้อไลน์ของแห้งสีบอกเลขเจ้าวันที่สิบหกนี่เอา อืม หาถือก็หนีบ่ได้ไปซื้อหุ่น ในปราสาทหาถือก็หนีนะคะพี่น้องอันนี้วอนัวหัวมัวนะคะพี่น้องอย่าดราม่านะคะทำทุกอย่างที่เป็นเงินนะคะซื้อซอยคอยในเด้อมือแรงสองทุ่มไล่สดซื้อซอยคอยแน่สองทุ่มไล่สดขอสิหาเงินค่าเครื่องไปกูเมืองนอก
เออ โดนโดน
กลับไปหาผัวผัวขอขี้หอดขอแล้วอืมขอเลี่ยนงุนฮ่า นะคะโอเคเดี๋ยวส่งของให้กับลูกค้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าลูกค้าของเราน่ารักขนาดไหนนะจ๊ะ ปิดใบสองมาเนี่ย เจ้าบาทนอน เขียนซื้อไหม ที่อยู่แล้วอยู่ใส่
อุ้ย อยู่ในนี้ไงเอ้ยจะถ่ายคลิปเหรอ
ส่งของให้ลูกค้าพี่น้อง มอสสีแดงนะคะ ตัวไหนอีก
ของเรามีสองตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ห้าตัวสี่ของ ของคุณนาด้วย
ของอีเบียร์เบียร์
นะคะพี่น้อง
อันนี้ของใครนี่ถุง
ไม่รู้ของใครวะ
เออนั่นแหละใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมียนตัวนี้ตัวเนาะ
จากว่ากระจือไปหูตะวัดตัวสีนี่มอดเลือกเลย
ที่นี่มอดเลือก
เออแล้วก็ห้าเล่บ่เนี่ย
เออฮารี่
เออแม่น
แอนอันนี้
ชีวิตเมียฝรั่งนะคะ
นี่ให้ ให้หน้าเด้อให้
เออ
นี่ตัวใหญ่นะ นะครับ
เอาแต่คือว่าอีกสามโต
เอา
เอาไปขายเหรอคะคะ
ลูกค้าเถียงเอาพี่น้อง
จูนี่ไม่ได้เอามานี่ของจูนี่หอบไปหมดน่ะ
เออเออ นะครับ
เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย เอาหมดโอน
มันมีเงินหลายแท้
มีจักบาทบ้างเนี่ยจักบาท ใช่ค่ะเนี่ย
กรุงไทย
กรุงไทยค่ะ
กรุงไทยทอฟฟี่บอกเลขที่บัญชีด้วย
พร้อมเพย์บอกหรือเลขที่บัญชี
ไปที่บัญชีค่ะสามสามหก
สามสามหก
สามสามหก
ศูนย์สี่แปด
จ้ะ
ศูนย์
อุ้ยเออเจ็ดสามหกสอง
เจ็ดสามหกสอง
สามสามหกศูนย์สี่แปดเจ็ดสามหกสอง
เนี่ยจ้ะ
สองร้อยเนาะ ทศพล
แมน
ขอบคุณนะคะลูกคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไม่รหัสผิดเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
มิสเตอร์ทศพล
เออ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบอกแม่นะ หลังจากแม่ค้าตะเวนส่งของ <laughs> แม่ค้าหิวบ่
อยากกินเย็นๆไม่ได้แซ่บมันเย็นหวาน
อืมนะคะ ไอไอศติม
อยากกิน
ไอศครีมบ้านเรานะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะคนสวย อุดหนุนอายเพลินนะคะ เอาสองถ้วยได้
อุ้ยเอาอะไรนะ
หืม
เอารวมรวมเลยเอาร่วมกันเลยจ้ะ
โอ้ยจะแซ่บแท้ นะคะ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็จะได้ไปส่งของนะคะ เหลืออีกประมาณสี่เจ้า
โอ้สาวสวยเลยนะ
อืมคุณ เสื้อห้าสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง
อันนี้มันเป็นสีงอกแล้วค่ะมันต้องเป็นสีก่อน
อืม สีมันเป็นอย่างสีค่ะ นะคะ อุดหนุนอายเพิ่นคือกันครับพี่น้อง คือจัง เอฟ ซี อุดหนุนของมาดามจูนนั่นแหละค่ะ
อะไร
อืม เสื้อผ้านะคะ คนโปรด น้องบัตตี้ฮิ
อายุบาทเศร้าบาทนะ เอาแล้วเนาะป่ายมันนั่นน่ะอีพี่ดอก
มาตี้นะคะ
อีหมา อุ๊ย บอกเลยว่า
เอา ส่งมอบคุณลูกค้านะคะพี่น้อง
เกือบพอค่ะเกือบพอท่านเมื่อคืนนี่
ส่ง โอ้ย บอก
นั่น นั่น
เพื่อนสาวค่ะเพื่อนอุดหนุน ว่าเดี๋ยวมาหาแบบโดน
อืม
อืม
ไล่ไล่ไล่อีกเลยแบบนี้
มาแรง หัวเกา หัวเกาได้ดิ
ขายดิบขายดีขายดิบขายดี
ไปแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมาก
ผ่า
เสื้อสวยเสื้อ
ขอบคุณมาก
สวย
สวย
สวยนะคะพี่น้องอุ้ยสวยเบียร์สีบตกนั่นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแลกวุ้นนุ่นไหม
โอเคจ้าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าเมื่อแรกนี่จะมีแถม
มันมา ฮะ
สำหรับเธอแถมไปเลย
เดี๋ยวติดแถม เดี๋ยวติดแถมให้
ให้น้ำมันตะคุ่มตะคุ่ม
ต่อ
แท็กแท็กนะด้วย
เออเออโอเคค่ะ ค่ะพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะ ตะเวนส่งของนะคะกับเพื่อนสาวนะคะทอฟฟี่เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ใส่สวยๆนะคะ พี่น้องอย่าลืมเข้าไปเบิ่งในเพจมาดามจูนสายรุยแล้วก็ Facebook Juneohlanla นะคะ พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้อ่ะทีมงานพวกเฮานะคะ ที่เฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างนะคะ พี่น้องอุ้ยลืมใส่เข็มขัดบ่เป็นอย่างดอกเนาะแป๊บเดียว นะคะ ขอบคุณ คุณลูกค้าทั้งที่อยู่กรุงเทพทั้งที่อยู่ชัยนาทนะคะทั้งที่อยู่ทั้งชลบุรีแน่นะคะที่สั่งเสือน้ำมาดามจูนนะคะพี่น้องขอบคุณจากใจจริงๆไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็เพื่อนอยู่ต่างอำเภอแล้วก็อยู่ในอำเภอเลิงนกทาด้วยนะคะขอให้พี่น้องใส่เสื้อตัวนั้นแหละจงเฮงๆมันหมานนะคะเสื้อของมาดามจูนแล้วขอให้เฮงๆมันหมานรวยๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยรักพวกเราน้อยๆแต่รักนานๆแต่อย่าลืมอุดหนุนพวกเราอีกนะจ๊ะไปแล้วนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ